วันนี้บึง ที่บึงครับน้ำมันขึ้นนะครับ มันก็ได้วันนี้ก็ได้พอได้เยอะอยู่นะครับ นี่ครับน้ำเพิ่ง พาไปดูปลาที่ได้มาวันนี้นะครับ ได้มาวันนี้ก็ไปขาย ส่งร้านค้าเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับปลาลังขนตัวใหญ่มาก วันนี้คนหาปลาก็เยอะนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนะครับ นี่ครับ ปลาฉลา ปลาลังขน นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะครับ ไปที่ร้านค้าเลยนะครับ มันก็ได้แค่นี้แหละครับ นี่ได้แค่นี้แหละครับ ที่ได้มา ก็อย่ามาขายนะครับประมาณ2 โลกว่า เอาปะนน เดี๋ยวปลาอะไรเด็ด
อะไรกันนี้ต้องกลับเลย
ฮะ มาเย็นเนี่ยได้ปลากับเดี๋ยวมาเย็นเนี่ยแต่เอาไปแช่เย็นไว้เดี๋ยวมาเย็นไม่รู้จะไปขายเดี๋ยว ว่าจะแวะมาให้ จักอยู่หลังไหน
นู่นตัวถังนับตัวแล้ว
ฮะ
ถ้าไม่เชื่อใจก็นับตัวแล้ว